อ่ะเดี๋ยวมาดูแม็กสายจมครับถอยครับถอยแบบมีควัน ไปไป เย็บเย็บไปเลยไปเลย ไปเลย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 นู่นนู่นไปนู่นไปนู่น โอ้โอ้โอ้ไปไปเอาหยุดทำไม <laughs> เวลาเองถอยอ่ะ ถอยตรงๆไม่ต้องเขาไม่ใช่ในหน้า ดำเลย ตามเลยไป ไปแล้วครับหนึ่งคัน อันนี้เราจะทำทางครับ ทำทางสู่ <laughs> เรามีผู้ช่วยมาครับ เลยไปเลย โอ้ลั่น ลั่นลั่นลั่น ไปไป ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปไปยาวไปยาวไป โอ้ ตามเลย เดี๋ยวมาดูปลาเหนียวครับ เรามีผู้ปรับมืออาชีพมาครับ
โอ้ยทำอะไรไว้เนี่ย
ฮะ
ทำอะไรไว้เนี่ย
เรา ปรับไว้เฉยๆ ตรงนี้เราต้องรีดให้มันเรียบนะ
ได้ไปไง
ฮะ ดันไปทำทางเนี่ย4 เมตรอะ
ไปไหน
ตรงไปเลยเนี่ย ตรงนี้แหละ
กว้าง4 เมตรใช่ไหม
กว้าง4 เมตรอะ
ไปถึงทางนู้นเหรอ
ใช่
สูงอ่ะ
สูงเท่ากับทางเลยให้มันสโลปลงมาเงี้ย โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs> เฮ้ยเมื่อวานไปดูไอ้นั้นเป็นไงปะ
ยอดอย่างมันนะ
บ่ กี่คันอ่ะ
100 กว่า
อู้
รถดำอีก100 กว่ารถแห่อีก10 คันน่ะ
แถวศรีสะเกษเหรอ
ใช่ กว้าง4 เมตรอ่ะ
ว่า4 เมตรเลย
กว้าง4 เมตร
ใช่ เดี๋ยวมาดูปันเหนียวครับ โอ้ยผ่านไว้ ไปเลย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  โอ้สุดยอด เดี๋ยวได้ดันทุกคน <laughs> ตรงนี้จะเป็น ที่ทำทางขึ้นไปครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ยกบ้าน จำนวนที่เทก็ประมาณ200เที่ยวครับ โดยประมาณนะแล้วแต่เขาจะเอาครับก็คือดู200เที่ยวไปก่อน รถอ้อยก็มีครับตรงนี้ ดันโดย X Dumping ครับ ตอนนี้ อยู่ในโหมดของ การเรียกใช้โดยการให้กินข้าวหนึ่งกะละมัง <laughs> หนึ่งกล่องครับ ไม่เอาอะไรมากมายครับค่าจ้างข้าวหนึ่งกล่องแค่นั้นแหละ พอ X Dumping นี่ เขาไม่ต้องการค่าจ้างใครสนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับข้าวหนึ่งกล่อง เท่านั้น แต่กล่องพิเศษนะ เดี๋ยวมาดูน้องบักนาวครับ เอ็กเดี๋ยวให้น้องมะนาวไปนี่เลยเด้อ เดี๋ยวให้น้องมะนาวมาจมตรงนี้ก่อน ทำคอนเทนต์ให้น้องมะนาวจมตรงนี้ เอาไป เดี๋ยวเราจะแกล้งน้องมะนาวมาแล้ว ออกก่อน <laughs> ว่าจะทนความแรงของเราได้ไหม เรา ทีมใครมาถิ่นเราเราต้องแกล้งสักหน่อย น้องบักนาวครับ มาแล้ว เจอดีแน่นอนงานนี้จมแน่นอนครับ เราจะให้จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ดันกันยาวๆ <laughs> มาเลย เดี๋ยวมาดูควันครับควันแบบ ดำๆครับ พลัง ท่อแฝด5สไตล์ไอยุ่น รถแดงๆต้องมีควันครับ ถ้าไม่มีควันไม่ใช่รถแรงครับ นู่นเลยนู่นเลย ฮู้ ฮู้ แอบนู่นเลยแอบนู่นเลยไปเลย ไป ต้องให้จมให้ได้นะวันนี้ไม่จมไม่ยอมครับ ไป สุดเลยสุดเลยไปอีก อีก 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 โอ้ ไม่จมเว้ย อะไรวะ เสียใจอย่างแรงอ่ะ ว่าจะแกล้งสักหน่อย <laughs> โอ้ยสบายเลยวะ กินไม่ได้เลยเว้ย ไปแล้วครับน้องบักนาวครับ อันนี้เลย L5018 ครับ